เดี๋ยววันนี้ผม Noi Modify ไมล์ดิจิตอลนะครับ ผมจะมาแนะนำวิธีการใส่เฟือง balance นะครับตำแหน่ง mark มันก็จะมีนะครับ ตัว mark นะครับ จะต้องนับจากร่องริมกับช่วงนี้มันจะต้องได้9ฟันนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9แล้วร่องตรงนี้จะต้องมาตรงตรงนี้นะครับเห็นไหม ก็ใส่ไปเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาหมุนหา หมุนชามคลัตช์เลยครับ หมุนไปทางซ้ายนะครับ ครับสวัสดีครับเดี๋ยววันนี้ผม Noi Modify ไมล์ดิจิตอลนะครับ ผมจะมาแนะนำวิธีการใส่เฟือง balance นะครับ ใส่ยังไงให้มันตรงกับ mark และเครื่องไม่สั่นนะครับ ผมจะอธิบายก่อนว่ามัน mark มันอยู่ตรงไหนนะครับ อันนี้นะครับ mark ในตำแหน่ง mark อันนี้น่าจะเฟืองมันโมมาแล้วนะครับ เหลือบางเลยตอนนี้ นี่ครับตำแหน่ง mark มันจุดนี้ ทีนี้ เฟือง balance เฟือง balance เดี๋ยวเรามาดูนะครับ อันนี้คือเฟือง balance ที่โมแล้วนะครับ อันนี้ก็เฟือง balance เดิมนะครับ ต่างกันยังไง ตัวนี้โดนล้างออกไป2มิลนะครับกลึงล้างผิวออกไป2มิลลดน้ำหนักไล่เบา อันนี้เฟืองเดิมนะครับ จะหนาเห็นไหมต่างกันไหม ความหนาหายไป2มิล ตรงนี้โดนกลึงไล่เบาไปนะครับ ตำแหน่ง mark มันก็จะมีนะครับ นี่ครับ mark สังเกตว่า เฟืองใช้ได้ไม่ได้ครับดูนะครับ ตำแหน่งของ ตัว mark นะครับ จะต้องนับจากร่องริมกับช่วงนี้มันจะต้องได้9ฟันนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9แล้วร่องตรงนี้จะต้องมาตรงตรงนี้นะครับ ตัวนี้ก็เหมือนกัน1 2 3 4 5 6 7 8 9 9ฟันปุ๊บร่องนี้ต้องมาตรงนี้ ถ้าร่องนี้เพี้ยนไปก็คือหมายถึงว่าตำแหน่งนี้เพี้ยนนะครับ ตำแหน่งเพี้ยน พอไปใส่มันทีนี้มันก็จะสั่นนะครับ นี่เฟืองนี้ ตำแหน่งมันจะ ตำแหน่งไอตัวเนี่ยมันจะอยู่ เห็นไหมตรงกันเลยเห็นไหม นี่ตำแหน่ง อันนี้ตำแหน่ง mark นี่ คือพอไอตัวนี้ถ้าเกิดข้างในมันเพี้ยนใช่ไหมร่องริมมันไปอยู่ที่อื่นละ ก็หมายถึงว่าไอ้ตุ่มตัวนี้มันก็อาจจะไปอยู่ทางอื่นละ มันก็จะเป็นอย่างนี้ มันก็จะไปอยู่ทางอื่น ทีนี้พอตอนหมุนนะมันก็ไม่ balance กับฝั่งนู้น จากที่เขา balance มาแล้วอ่ะ มันก็จะเป็นอย่างนี้สาเหตุที่มันทำให้เครื่องสั่นนะครับ เดี๋ยวมาดูวิธีการใส่นะครับวิธีการใส่นี่ครับก็ใส่ไปเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาหมุนหา หมุนชามคลัตช์เลยครับ หมุนไปทางซ้ายนะครับเข็มนะครับ ทีนี้เราก็หมุนมา พอเราได้เนี่ย ตำแหน่งนี้ละเราก็มาไล่หาเอานี่มาไล่หาเลยนี่ไม่ต้องสนใจมันนะเนี่ยตรงนี้แกนเนี่ยไม่ต้องสนใจมัน ก็หมุนหาเลย เดี๋ยวผมได้ตำแหน่งละโอเคเห็นนะ ตรงเป๊ะ นี่ เนี่ยเห็นปะตรงไหม แล้วถ้าเราใส่ไม่ตรงนะครับใส่ไม่ตรงทีเนี้ย ความ balance ที่มัน balance มาแล้วที่ทางโรงงานเขา balance มาแล้วนะครับมันเพี้ยนนะครับ ทำให้เครื่องทำงานไม่สมบูรณ์มันสั่นนะครับ สั่นกระพือนะครับนั่นแหละครับ ใช้ไปนานๆมีผลต่อพวกหูยึดเครื่องพวกอะไรพวกนี้ครับทำให้เกิดอาการร้าวหรือว่าเกิดรถมันนานๆเนี่ยโครงมันก็อาจจะมีแตกมีร้าวได้นะครับ โอเคครับประมาณนี้ นี่เราก็ใส่ไปเลยเห็นปะ ตรงไหม ร่องริมเราไม่ต้องเนี่ยครับ นี่ร่องริมเราไม่ต้องซีเรียสหมุนหาเลยนี่หมุนได้เนี่ยเห็นปะ หมุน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 เห็นนะ หมุนเลย ผมหมุนละนี่ผมเจอตำแหน่งแล้วผมก็เสียบร่องริมเข้าไป ง่ายไหม เราใส่ให้มันตรง mark นะครับนี่จบวิธีการใส่เฟือง balance ยังไง ให้ตรง mark และเครื่องไม่สั่นนะครับ ก็โอเคถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยผม ช่องของผม Noi Modify ไมล์ดิจิตอลนะครับผม โอเคครับสวัสดีครับ